จากหนังสือกรุข่าวดังที่เก็บรวบรวมข่าวในอดีตตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีข่าวดังที่เป็นตำนานน่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งคือไอ้ด่างบางมุด หากย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ข่าวจระเข้ขนาดใหญ่ลอยขึ้นในคลองบางมุดจังหวัดชุมพรไล่กัดกินคนตามตลิ่งเริ่มแพร่สะพัดขึ้นจากเสียงเล่าลือของคนใช้เรือสัญจรจนกลายเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งได้ลงภาพแผนที่สังเขปของคลองบางมุด พร้อมคาดการณ์ว่าเป็นเส้นทางที่จระเข้ยักษ์หรือไอ้ด่างออกอาละวาดท่องเที่ยวล่าคนเป็นภักษาหาร นอกจากนี้ยังมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า เมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนหน้านั้น เชื่อว่าจระเข้ยักษ์ตัวนี้ เคยออกอาละวาดไล่ฟัดคนในแม่น้ำแสงแดด อำเภอเมืองชุมพรมาแล้วหนึ่งคน ครั้นชาวบ้านออกล่าตัวก็หาได้ปรากฏวี่แววไม่ กระทั่งวันนี้ชาวบ้านแถบนั้นก็เชื่อว่ามันกลับมาแล้ว ณ หมู่บ้านหนองไก่ปิ้ง ตำบลนาขา อำเภอหลังสวน ซึ่งห่างจากสถานีรถไฟควนหินมุ้ย โพดไอ้เขี้ยมก็ได้ปรากฏโฉมในรอบหลายปี โดยได้ไล่กัดคนอาบน้ำและเดินอยู่ตามริมตลิ่ง รวมไปถึงไล่กัดเรือขึ้นล่องสัญจรไปมาในคลองด้วย หนังสือพิมพ์สมัยนั้นได้เขียนบรรยายว่าคลองบางมุดเป็นลำน้ำสายใหญ่ ลึกยิ่งกว่าคลองบางกอกน้อยในกรุงเทพ น้ำมีลักษณะใสเขียว มีทางแยกไปถึงแม่น้ำหลายสาย เช่น แม่น้ำชุมพร แม่น้ำตะโก และแม่น้ำตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานี จนกระทั่งทะลุทะเลที่บริเวณสามเหลี่ยมปากน้ำชุมพร และตรงสามเหลี่ยมนี้เองที่เชื่อมไปยังแม่น้ำแสงแดดได้ ชาวบ้านจึงเชื่อว่ามันเป็นตัวเดียวกัน จากการคาดการณ์ของสื่อในสมัยนั้น ได้ระบุว่าจระเข้ยักษ์ตัวนี้มีลักษณะคอด่างสีขาวตัดกับส่วนหน้า ลำตัวดำสนิท ไม่มีตะไคร่น้ำจับเกาะทั่วตัว ชาวบ้านจึงขนานนามว่าไอ้ด่าง มีขนาดยาวตั้งแต่หัวจรดท้ายถึงสี่วาเศษ เฉพาะส่วนหัวยาวประมาณสองศอกเศษแล้ว ลำตัวของมันใหญ่กว่าถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตร และเมื่อมันกินคนแล้ว มันจะอิ่มและซ่อนตัวนานถึงสิบห้าวัน แล้วค่อยออกล่าหาเหยื่อรายใหม่ นอกจากนี้หนังสือพิมพ์ในอดีต ยังบรรยายถึงอุปนิสัยของมันไว้เสร็จสรรพว่าเป็นพันธุ์ไอ้เขี้ยมหรือพันธุ์ทองหลางอยู่ได้ทั้งน้ำกร่อยและน้ำเค็ม มีตีนเป็ดเป็นพืชแผ่เต็มระหว่างเล็บของมันเพื่อง่ายในการออกทะเลอย่างรวดเร็ว และเป็นพันธุ์ที่ดุร้ายมาก ชอบกินคน หากได้กินเนื้อคนแล้วก็จะหากินอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกับเสือหนังสือพิมพ์ในสมัยนั้นได้วาดภาพไอ้ด่างพร้อมตั้งค่าหัว จากนั้นเรือนับร้อยลำก็มุ่งตรงไปยังคลองบางมุดนักล่ามากวิชาทั้งเวทมนต์คาถา อาวุธมากมาย ทั้งฉมวกไฟฟ้าปืนอวนกระทั่งระเบิดก็เอามาใช้ ทั้งนี้นักล่าจระเข้แต่ละคนก็จะมีความถนัดแตกต่างกัน และมีที่มาจากหลายจังหวัดเช่นปัตตานีร้อยเอ็ดอ่างทองสุราษฎร์ธานีเป็นต้น มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่นักล่ากำลังตามอยู่นั้นไอ้ด่างก็โผล่ขึ้นกลางลำน้ำ หลังจากนักล่าหย่อนระเบิดกระป๋องลงไปนับสิบลูกไอ้เขี้ยมพุ่งพรวดงาบเรือรวมถึงขาชาวบ้านที่พลาดเป้าไปเพียงแค่คืบ เมื่อเห็นดังนั้นปืนทุกกระบอกก็หันมาเล็งใส่ไอ้ด่าง สุดท้ายมันก็หนีไปได้ เวลาผ่านไปนับเดือนก็มีการตั้งค่าหัวไอ้ด่างไว้ที่ แปดพัน บาท ซึ่งสมัยนั้นถือว่าเป็นเงินที่เยอะพอสมควร หากผู้ล่ารายใดสามารถปราบมันได้ ขณะเดียวกันคลองบางมุดที่เคยคึกคักไปด้วยผู้คนก็เริ่มจะทิ้งร้าง การไล่ล่าเพชฌฆาตจากน้ำเค็มที่อยู่ในน้ำกร่อยได้ ก็ประสบปัญหาเพราะตอนนั้นเป็นช่วงอุทกภัยหนำซ้ำทะเลยังหนุนสูงอีก การจะหาตัวมันให้ได้เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ก็เป็นวันปาชัยของเพชฌฆาตเงียบตัวนี้ สิบเอกจำนงพิมานพร้อมเพื่อนทหารรวมกันสี่นายได้แก่รอยไล่ล่าตัวมันมาสองวันเต็ม กระทั่งตามไปถึงวังที่มันใช้กบดานอยู่ เมื่อรู้แน่ชัดแล้ว จึงหย่อนด้วยระเบิด สี่สาม ที่บรรจุในกระป๋อง ระเบิดลูกแรกทำให้ไอ้ด่างรู้ตัวและพยายามจะหนี สิบเอกจำนงกับพวก ไม่รอช้า หย่อนระเบิดไปอีก ระเบิดลูกหนึ่งโดนกลางหลังไอ้ด่างทำให้กระดูกสันหลังของมันหัก จากนั้นก็ช่วยกันล่ามไว้กับเรือและลากมันขึ้นมา ไอ้ด่างค่อยๆสิ้นใจตายอย่างสิ้นชื่อ ทั้งนี้ก่อนจะฆ่ามันได้ ทราบว่าไอ้ด่างได้ไปกินเหยื่อเป็นชาวบ้านขณะแบกต้นกล้วยฝ่าน้ำที่สูงเท่าเอวไอ้ด่างมันกบดานก่อนจะพุ่งงาบเข้ากลางลำตัวแล้วลากเหยื่อไปกิน หลังจากมันตาย ชาวบ้านก็ช่วยกันลากไอ้ด่างมาขึ้นฝั่งที่อำเภอสวี ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็แห่มามุงดูกันยกใหญ่ เมื่อผ่าท้องมันดูก็ต้องตกตะลึง เพราะภายในมีกะโหลกมนุษย์อยู่สองหัว นอกจากนี้ยังมีกระสุนปืนรวมอยู่ด้วย ต่อมาได้มีการซื้อขายซากไอ้ด่างในราคา เจ็ดพัน บาท จากนั้นได้นำซากมันเข้ากรุงเทพจากการซื้อต่อในราคา สองหมื่นสามพัน บาท และได้มีการเปิดให้ผู้คนได้ชม คิดคนละหนึ่งบาท คาดว่าสามารถหาเงินจากซากไอ้ด่างนับแสนบาท ขณะที่คนหัวใสที่แอบอ้างว่ามีไอ้ด่างนำมาโชว์เพื่อหากิน เจ้าของตัวจริงก็ถึงกับต้องไปแจ้งความ แต่เอาผิดไม่ได้ เพราะเจ้าทุกข์ตัวจริงอย่างไอ้ด่างสิ้นชีพไปแล้ว อย่างไรก็ดีจากการวัดตั้งแต่หัวจรดหาง พบว่าไอ้ด่างมีความยาวประมาณ เก้า ศอก หรือ สี่ร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ขอขอบคุณข้อมูลจากทางเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ครับ สวัสดีครับ